สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ขึ้นชื่อว่าสระน้ำ ทุกคนอาจจะนึกถึงสถานที่ให้ความบันเทิง สนุกสนาน หรือไว้ออกกำลังกาย แต่บางแห่งก็ไม่ได้ถูกสร้างมาสำหรับใครหลายคน เพราะมันทั้งน่าหวาดเสียว และแฝงความอันตรายไว้นะสิ ตั้งแต่อยู่ในดงฉลามตัวเป็นๆ หรือไม่ก็อยู่บนตึกสูงเฉียดฟ้า แต่ถ้าคุณยังไหวอยู่ งั้นก็ตามแอดมินมาเลย
นี่คือ Top 10 Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน Top 10 Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ DIY ทำเอง และอื่นๆ อีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน Top 10 Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่านไลน์แอด @topsib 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 ลิงก์ใต้ description
Aquaventure Water Park ประเดิมด้วยความหวาดเสียวไปถึงไส้ติ่ง กับ Aquaventure Water Park ที่ดูไบกันค่ะ โดยสวนน้ำแห่งนี้อยู่ในแอตแลนติส เดอะปาล์มรีสอร์ทบนเกาะเทียม ซึ่งไม่ใช่แค่ความหรูหราใหญ่อลังการเท่านั้น สวนน้ำแห่งนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องความหวาดเสียว น่าสะพรึงกลัวไม่หยอก เพราะมีสไลเดอร์กระจกขนาดใหญ่ในอควาเรียม พอนักท่องเที่ยวไหลลงไป ก็จะพบกับสัตว์น้ำต่างๆ เช่น ปลากระเบนตัวยักษ์ รวมถึงฉลามตัวเป็นๆอย่างใกล้ชิด และแต่ละตัวนี่คือยังใหญ่ หน้าตาพร้อมบวกสุดๆ นี่ถ้ามันเกิดเกรี้ยวกราดขึ้นมา จะพังสไลเดอร์ก่อนไหมเนี่ย คิดแล้วก็ใจสั่นเฉย ถ้าใครยังไหวอยู่ งั้นไปต่อกันค่ะ มารีนาเบย์แซนด์ Infinity Pool มาต่อกันด้วยความหวาดเสียวบนฟ้าบ้าง กับสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรมมารีนาเบย์แซนด์ในสิงคโปร์ ซึ่งความสูงก็ไม่ใช่น้อยๆ แค่ตัวตึกก็ปาเข้าไปแล้ว 198.11 เมตร ขณะที่ความยาวสระ 151 เมตร และเป็นแบบ infinity ด้วยนะสิ ทั้งสูง ทั้งไม่มีที่กั้น ไม่เสียวก็ให้มันรู้ไปสิ แต่สบายใจได้ว่าถึงจะน่ากลัว ดูอันตรายไปหน่อย แต่ถ้าดูดีๆ จะเห็นว่ามีขอบกั้นอีกชั้น อีกทั้งความลึกแค่ราว 1.2 เมตรเท่านั้น เป็นอันว่าหายห่วง หากมองข้ามความน่ากลัวไป เอาจริงๆสระน้ำที่นี่ก็ปังอยู่นะ โดยเฉพาะมาใช้บริการตอนกลางคืน คุณจะเห็นวิวทิวทัศน์ในเมืองได้หมด น่าเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปใช้บริการง่ายๆ ยกเว้นคุณจะเป็นแขกที่นั่น และยอมจ่ายค่าที่พักคืนแล้วราวๆ 13,200 บาท ก็อาจได้เสียวบนที่สูงแล้วค่ะ สยามพาร์ค ถึงจะชื่อสยามพาร์ค แต่สวนน้ำสไตล์ไทยแห่งนี้อยู่ที่เกาะคานารี ประเทศสเปนจ้า ขึ้นชื่อนักหนาเรื่องคลื่นเทียมที่ใหญ่และอันตรายสุดใน 3 โลก เพราะที่นี่มีการจำลองมาจากคลื่นในทะเลจริงๆ แต่ละลูกที่ปล่อยมามีความสูงถึง 3 เมตร เหมาะกับการเล่นกระดานโต้คลื่นเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยความแรงและความสูงของคลื่นที่จัดมาให้ไม่เท่ากัน หากโชคร้ายเจอลูกใหญ่และแรงพอ มีหวังโดนพัดหายไปกับน้ำ ชนเข้ากับคนอื่นจนได้รับบาดเจ็บ และอาจได้ดื่มน้ำในสระเป็นของแถมด้วย แต่ถึงจะว่าอย่างนั้นสวนน้ำที่นี่กลับเรตติ้งดีไม่มีแผ่ว และมีคนมาลองของกันเป็นประจำทุกปี The Edge Pool หากใครชื่นชอบการชมวิวริมหน้าผา อาจถูกใจกับสระน้ำ The Edge Pool ที่บาหลีก็ได้ เพราะความไม่ธรรมดาอยู่ตรงที่ตัวสระยื่นออกไปจากหน้าผา 6 เมตร แถมยังพ่วงความระทึกใจให้ขั้นสุด ด้วยขอบและพื้นสระแบบกระจก ความหนาราวๆ 9 เซนติเมตร สามารถมองเห็นโขดหินและน้ำทะเลด้านล่างที่ระดับความสูง 152.4 เมตร ต่อให้ใจแข็งแค่ไหน ต้องมีหวาดเสียวกันบ้างแหละ แน่นอนว่าความระทึกใจของ The Edge Pool ไม่ได้สัมผัสกันง่ายๆ เพราะมีไว้ให้บริการแก่ลูกค้าที่มาเข้าพัก ด้วยราคาคืนละ 31,400 บาทเท่านั้น งานนี้ไม่รู้จะระทึกใจกับตัวสระน้ำหรือว่าค่าห้องก่อนดีนะ สระวงกต สระว่ายน้ำแห่งนี้ไม่แน่ชัดว่าอยู่ที่ไหน แต่หากสังเกตจากในคลิปดีๆ จะเห็นว่าที่นี่มีการดีไซน์ให้มีลักษณะเหมือนอุโมงค์ใต้น้ำ มีความซับซ้อนคล้ายกับเขาวงกตที่หาทางออกได้ยาก และคุณไม่สามารถขึ้นมาจากน้ำได้ก่อนที่จะหาทางออกเจอด้วย เรียกว่าท้าทาย skill การดำน้ำกันสุดๆ แม้กระแสน้ำจะไม่ได้รุนแรง แต่หากดำน้ำไม่เก่งพอก็มีโอกาสจมน้ำและสู่ขิตได้ง่ายๆเหมือนกันนะ Embassy Garden Sky Pool เคยรู้สึกอยากข้ามตึกแบบเท่ๆเหมือนในหนังไหมคะ ไม่ต้องกระโดดให้เหนื่อยเลย แค่มาลองว่ายที่สระน้ำลอยฟ้าของตึก Embassy Gardens ที่อังกฤษดูสิ รับประกันความสูง สวย และเสียวแน่นอน ด้วยดีไซน์สระอะคริลิกโปร่งใสใหญ่ที่สุดในโลก เชื่อมต่อระหว่างตึก 10 ชั้นสองฝั่งเข้าด้วยกัน โดยมีความลึกราวๆ 3 เมตร ลองจินตนาการดูว่ากำลังว่ายไปกับระหว่างตึกเป็นระยะทาง 14 เมตร และด้านล่างเป็นโครงสร้างต่างๆ ดูสิ ไม่หยุดหายใจให้มันรู้ไป ถึงทุกมุมจะใสแจ๋ว แต่รับประกันความปลอดภัย เพราะวิศวกรและสถาปนิกเคลมมาแล้วว่าตัวสระมีความหนา 20 เซนติเมตร ส่วนก้นสระหนา 30 เซนติเมตร แม้คุณจะใจกล้าพอ แต่ก็ใช่ว่าจะเข้าไปใช้บริการกันง่ายๆ เพราะที่นี่เปิดให้เป็นสิทธิของผู้พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์ Embassy Garden เท่านั้นค่ะ Dean's Pool หากเบื่อสระน้ำทั่วไปแล้ว งั้นต้องลองไปแบบธรรมชาติบ้างกับ Dean's Pool หลุมน้ำสีน้ำเงินสุดสะพรึงและลึกลับแห่งบาฮามาส ซึ่งความน่ากลัวอยู่ที่ลักษณะของมันนี่แหละ บริเวณขอบเป็นหาดทรายสวยงาม แต่ตรงกลางเป็นหลุมสีน้ำเงินเข้มทะมึน เส้นผ่านศูนย์กลางราวๆ 35 เมตร ลึก 202 เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก 67 ชั้น ส่วนการเกิดของที่นี่นั้น คาดว่าก่อตัวขึ้นในยุคน้ำแข็งเมื่อระดับน้ำทะเลต่ำกว่าปัจจุบัน โดยมาจากน้ำใต้ดินที่ลึกกว่าค่อยๆละลายหินปูนจนช่องว่างยุบตัว จากนั้นน้ำทะเลก็ซัดเข้ามาจนเต็มหลุมนี้นั่นเอง แม้ที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักประดาน้ำ แต่ขอเตือนนิดว่าถ้าไม่โปรจริงก็อย่าลงไปเด็ดขาด เพราะด้วยความลึกระดับนี้อาจเป็นอันตรายได้จ้า ARC Glass Bottom Pool หากมองเผินๆก็เหมือนสระน้ำบนตึกทั่วไป แต่พอได้หย่อนขาเท่านั้นแหละ ขาสั่นพับๆทันที เมื่อได้เห็นพื้นก้นสระที่ใสปิ๊ง เบื้องล่างเป็นตึกรามบ้านช่องและถนนนั่นสิ และนี่ก็คือ ARC Glass Bottom Pool สระน้ำในตึกสูงบนแคนาดา โดยเชื่อมต่อระหว่างคอนโดชั้นที่ 19 สองฝั่งเข้าด้วยกัน แม้จะน่าหวาดเสียวตรงพื้นสระใสเกินไป แต่ความลึกจริงๆแค่ 1.5 เมตรเท่านั้น ยกเว้นว่าหากกระจกร้าวขึ้นมาโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยค่ะ หรือแม้แต่จะไม่มีปัญหาอะไร คนที่หัวใจอ่อนแอก็ไม่ควรไปลองอยู่ดี แต่ถ้าหัวใจขาดคนดูแลก็บอกแอดได้นะ พร้อมเสมอเพื่อ FC ทุกคนค่ะ Terror Swimming Pool อีกหนึ่งสระว่ายน้ำลอยฟ้าสุดเสียวเปรี้ยวใจอีกแห่งหนึ่งของโลก ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ของโรงแรม Empire Panorama Hotel Hubertus ด้วยการให้ส่วนหนึ่งของสระยื่นออกมากลางอากาศ 17 เมตร ด้านล่างเป็นเสาเหมือนไม้ค้ำ ในขณะที่ด้านหน้ามีผนังกระจกทำมุม เพิ่มกิมมิคด้วยช่องกระจกด้านล่างของโครงสร้างที่โปร่งใส เพื่อให้นักท่องเที่ยวรู้สึกผ่อนคลายเหมือนลอยตัวอยู่บนอากาศที่ระดับความสูง 12 เมตร โดยไม่มีขอบใดๆมากั้นให้เสียบรรยากาศของเทือกเขาแอลป์เลยสักนิด ถึงโดยรอบจะสวย น่าหย่อนตัวลงไปผ่อนคลาย แต่หากมองจากบนความสูงดีๆ หัวใจนี่แทบหล่นไปที่ตะตุ่มเลยค่ะ Conchi Natural Pool ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาสมุทรก็ต้องมีคลื่น มีพายุใช่ไหม แต่จะเป็นอย่างไรหากมีสระน้ำธรรมชาติที่นั่น งานนี้ทั้งชวนอึ้ง น่ากลัวไปพร้อมๆกันเลยล่ะ และสระน้ำที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือ Conchi Natural Pool แอ่งน้ำธรรมชาติบนเกาะอารูบาแห่งทะเลแคริบเบียน ซึ่งขึ้นชื่อทั้งเรื่องความสวยสะกด และความโหดของคลื่น เนื่องจากมีคลื่นและกระแสน้ำพัดเข้ามาที่นี่ตลอดเวลา หากไม่ระวังตัว อาจลื่นล้มจนเจ็บตัว หรือไม่ก็อาจโดนพัดออกไปนอกทะเลได้เช่นกัน ดังนั้นเวลาใครไปลองเล่นที่นั่น จึงมักมีคำเตือนเสมอว่าให้พกรองเท้าลุยน้ำติดตัว และห้ามว่ายออกไปด้านนอกสระหากไม่จำเป็นอีกด้วย Four Seasons Safari Pool สำหรับคนรักสัตว์ทั้งทีว่ายน้ำในสระปกติก็จะดูธรรมดาไปหน่อย งั้นต้องมาลองว่ายน้ำท่ามกลางสัตว์ป่าในซาฟารีกันดู โดยเป็นสระน้ำโล่งแจ้งที่แทนซาเนีย ในโรงแรม Four Seasons Safari มี location อยู่ตรงกลางพื้นที่ของโรงแรมเลยค่ะคุณผู้ชม ตัวสระเป็นแบบไร้ขอบ มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้หมด หากโชคดีก็อาจได้เห็นสารพัดสัตว์ป่ามาเซอร์ไพรส์ในระยะไม่ไกลจากกันเท่าไหร่ แต่ความน่าสะพรึงกลัวมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นี่ไม่มีรั้วกั้น หมายความว่าถ้าไม่ระวังตัว อาจมีสัตว์อันตรายอย่างพวกสิงโต เสือ หรืออื่นๆเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ ตื่นตาแต่ระทึกใจแบบนี้ ถ้าใครชอบก็ลองดู แต่แอดขอผ่านก่อนนะคะ เฮียเวเอลลากัว ขึ้นชื่อว่าธรรมชาติ นอกจากความสวยแล้ว ยังแฝงความหวาดเสียวและความอันตรายเอาไว้เพียบ เหมือนอย่างเฮียเวเอลลากัวสระน้ำธรรมชาติแห่งเม็กซิโกนี่ไงล่ะ มองเผินๆคือสวย น่ากระโดดลงไปเล่นเป็นที่สุด มีให้เลือกหลายแบบตามใจชอบ แต่ถ้าลงสระด้านนอก อาจเกิดอาการใจเต้นตุ้มๆต่อมๆได้ เพราะด้านล่างมันคือเหวแท้ๆแบบไม่มีอะไรกั้น หากไม่ระวังตัว อาจได้กลิ้งกุกๆลงไปนอนเล่นข้างล่างได้1,000,000%ถึงจะบอกว่าอันตราย ด้วยความสวยสะกดของหินที่ลดหลั่นเป็นชั้นๆตามฉายาน้ำตกหิน จึงไม่แปลกที่นักท่องเที่ยวใจกล้าจะไปเยือนที่นั่นบ่อยๆค่ะ เลนออคิวลัส อันดับสุดท้ายที่แอดต้องขอพูดถึงสักนิด กับอ่างน้ำวนเลนออคิวลัสที่สิงคโปร์ แม้จะไม่ใช่สระน้ำให้คนลงไปว่าย แต่ด้วยความน่าสะพรึงตอนเป็นวังน้ำวน ก็มากพอที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แล้ว ถูกสร้างขึ้นเพื่อระบายน้ำฝนโดยเฉพาะ ตัวอ่างมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 22 เมตร ลึก 5.2 เมตร รองรับน้ำได้ 200 ตัน และระบายได้มากถึง 30,000 ลิตรต่อนาที เร็ว แรง ทะลุนรกไม่น้อย ส่วนน้ำที่ไหลออกมา จะค่อยๆ ตกลงสู่น้ำด้านล่างภายในห้างสรรพสินค้ามารีนาเบย์แซนด์ และใช่ว่าจะลงไปเล่นได้นะ เนื่องจากความแรงของน้ำที่ไหลลงมา อาจเป็นอันตรายได้ค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ